สวัสดีครับ ก็ คนที่ได้ติดตาม การเฉลยข้อสอบเนาะ ของ การสอบซ่อมเนาะ ภาคที่ 2 และภาคฤดูร้อน ปี 2567 นะครับ กฎหมายแพ่งว่าด้วยค้ำประกันจำนองจำนำ LAW 2110 นะ คือผมมีเฉลยข้อสอบไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ 3 ข้อว่าเป็นอะไรบ้าง ซึ่งข้อสอบรอบนั้นเนี่ย ผมยอมรับว่ามันค่อนข้างง่ายแล้วนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่าจะตกกันเยอะ เพราะว่าไปโดนมาตราบางมาตราที่ไม่ได้เกรงไว้นะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเป็นวิทยาทานแล้วกัน ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่า ผมสอบวิชาเนี้ย ทั้งหมด 3 ครั้งนะในครั้งที่ 3 คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรละ เดี๋ยวถ้าได้เกรดอะไรเดี๋ยวจะลองคอมเมนต์ลงไปดูแล้วกัน ก็ด้วยประสบการณ์ที่เห็นข้อสอบมาเยอะแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่านข้อสอบเก่าด้วย ก็เดี๋ยวจะช่วย ให้คนที่ ยังมีความหวังแล้วกันเนาะที่จะใช้ข้อมูลผมในการติวหนังสือสอบแล้วกัน ผมแจ้งอย่างนี้ก่อน แยก 3 เรื่อง วิชา 2110 หรือว่าค้ำประกันนะครับจำนองจำนำเนี่ยแบ่งเป็น 3 อย่างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์จะออกแค่นี้เลย ก็คือค้ำประกันเนาะจำนองแล้วก็จำนำนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านไหนมาดูก็คือ <laughs> ขออนุญาตท่านนะ ผมแค่ช่วยเก็งข้อสอบเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นการบอกข้อสอบนะ เพราะว่าผมเองก็โดนกับดักอาจารย์หลายๆครั้งเหมือนกันที่ว่าเฮ้ยมันใช่หรือไม่ใช่นะ แล้วก็โดนโดนแล้วก็ตกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะแนะนำได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะส่วนที่ท่านไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองอ่านข้อสอบเก่าๆนะครับ ก็ แนะนำน้องอย่างนี้ก่อน ค้ำประกันเนี่ยมันจะตั้งแต่มาตรา 680 เนาะถึงมาตรา 701 นะครับ ส่วนจำนองเนี่ยจะตั้งแต่ 702 ถึง 746 นะครับ แล้วก็ จำนำเนี่ยตั้งแต่ 747 769 เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยด้วยข้อสอบของวิชานี้เนี่ย มันจะรวมตั้งแต่ 680 นะครับถึง 769 นะครับ เรียกว่าเกือบ100มาตราเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มอีกก่อน วิธีการเนี่ยถ้าที่ผมอ่านข้อสอบมาเนี่ยกับดักที่จะโดนบ่อยๆ มากๆ คือมันจะเป็นแค่คำบางคำจริง ๆ เช่นข้อสอบเก่าเนี่ยเคยมีการตั้งคำถามว่าการกู้ยืมเงิน ผ่านแอปพลิเคชัน Line อ่ะ มันถือว่าเป็นการกู้ยืมหรือยัง นะครับ แต่ว่าในข้อสอบข้อนั้นอ่ะเขาเขียนว่าเขาไม่ได้กู้ยืมกันผ่าน Line นะ แต่เขาโทรมาคุยเสร็จปุ๊บ คนที่ให้กู้เนี่ยดันโอนผ่านแอปพลิเคชันธนาคารนะ ไม่ใช่เขาไม่ได้เขียนว่าไลน์เขาเขียนว่าธนาคารไปให้ แต่ว่าผู้ค้ำอ่ะมาค้ำ ผมก็ถามว่าอ้าวแล้วผู้ค้ำมาค้ำค้ำได้ไหม มันก็จะมีมาตราหนึ่งเขียนว่า การค้ำประกันเนี่ยจะมีได้แต่เฉพาะเพื่อหนี้อันสมบูรณ์หมายความว่าถ้าสัญญาหนี้ยังไม่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเนี่ยมันค้ำไม่ได้เลย นะครับก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเดี๋ยวผมจะไล่ฟังแล้วกันเนาะ ในพูดถึงค้ำประกันก่อนพูดถึงในค้ำประกันก่อนเนาะ ในการทำค้ำประกันเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นหลักๆก็คือหมวดทั่วไปเนาะ ก็ตั้งแต่680ถึง685นะครับหลักๆที่จะให้จำคือ680ฮะ ว่าค้ำประกันคืออะไรและวรรค2คือค้ำประกันเนี่ย ต้องทำเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันเป็นอย่างน้อยเท่านั้น ส่วน681เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกคือไม่ค่อยออกนะ เป็นการแจ้งว่าการค้ำประกันเนี่ยมีได้แต่เฉพาะเพื่อหนี้อันสมบูรณ์หมายความว่าถ้า มูลหนี้ไม่เคยเกิดขึ้นไม่มีสัญญามาก่อนเนี่ยจะค้ำประกันนะยังไงก็มีผล นะครับ แล้วก็วรรค2คือหนี้ในอนาคตที่เป็นหนี้สินที่มีเงื่อนไขที่ใช้เพื่อเหตุการณ์เนี่ย จะไม่สามารถใช้ได้ นะครับหรือว่าเป็นคราวๆไปนะครับ ส่วนข้อวรรค3เนี่ย การทำสัญญาค้ำประกันเนี่ยต้องระบุหนี้หรือสัญญา ที่ให้ไว้โดยชัดแจ้งและผู้ค้ำย่อมรับผิดเฉพาะหนี้หรือตามที่สัญญาระบุไว้เท่านั้น อันนี้ไม่ค่อยออก นะครับประมาณนี้ส่วนถัดมาเนี่ยตั้งแต่686ถึง692เนี่ยมันจะเป็นหมวดของผลก่อนการชำระหนี้ฮะ อย่างเช่นว่า ถ้าลูกหนี้มีการผิดนัดอาจจะต้องมีการบอกกล่าว ให้กับผู้ค้ำนะ ภายใน60วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด ถ้าเจ้าหนี้ เรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระก่อนหนังสือหนี้ถึงผู้ค้ำประกันมิได้ แต่ไม่ตัดสิทธิ์ให้ผู้ค้ำประกันในชำระหนี้ก่อนถึงวัน นะครับ แต่ในกรณีวรรค2ก็คือถ้ามีได้มีหนังสือบอกกล่าว ภายในกำหนดในวรรคหนึ่งเนี่ยผู้ค้ำประกันจะหลุดพ้นจากความผิด ในดอกเบี้ยและสินไหมทดแทนและภาระติดพันอันนี้พูดถึงมาตรา686นะ ที่จะออกบ่อยๆส่วนหมวดเนี้ยทั้งหมวดเนี่ยผมบอกตรงๆว่า687 688 689เนี่ยผมแทบไม่เคยเห็นเลย นะครับมันจะมาอีกทีเนี่ยตอนหมวด ตอนอีกหมวดหนึ่งก็คือมาตรา693ถึง697เป็นการพูดถึงผลครับผลหลังการรับชำระหนี้ หมายความว่า693เนี่ยจะพูดถึงว่าถ้าผู้ค้ำประกันได้ชำระหนี้แล้วย่อมมีสิทธิ์ที่จะไล่เบี้ยเอาจากลูกหนี้เพื่อขอคืนเงินกับดอกเบี้ย นะครับวรรค2เนี่ยอันหนึ่งผู้ค้ำประกันย่อมเข้ารับสิทธิ์แทนช่วงของเจ้าหนี้ในบรรดา ที่สิทธิ์ที่มีเหนือลูกหนี้ด้วยหมายความว่างี้หมายความว่าถ้าผู้ค้ำประกันมีการจ่ายให้แล้ว สมมติว่า A กับ B เนี่ยกู้ยืมเงินกัน C เนี่ยมาค้ำปรากฏว่า B ไม่จ่าย A C ไปจ่ายให้ 200,000 เนี่ย ผู้ค้ำประกันเนี่ยจะมีสิทธิ์ไปไล่เบี้ยฮะและเป็นสิทธิ์เหนือ ในบรรดาลูกหนี้ทั้งหมดแทนเจ้าหนี้ด้วยนะครับ694เนี่ยเป็นการพูดถึง ข้อต่อสู้ซึ่งผู้ ค้ำประกันมีต่อเจ้าหนี้ ท่านว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยอาจจะยกข้อต่อสู้ทั้งหลายเนี่ยของลูกหนี้เนี่ยขึ้นต่อสู้ได้ด้วยหมายความว่างี้694เป็นการพูดถึงว่าสมมติว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ลูกหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ย ทำไม่ถูกต้อง นะครับ ผู้ค้ำประกันมีสิทธิ์ที่จะเอาข้อเนี้ยมาสู้แทนลูกหนี้ได้ด้วย นะครับก็คือให้สิทธิ์ผู้ค้ำประกันเนี่ยได้เป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ในตัวนะครับอันนี้คือผลหลังจากที่มีการชำระหนี้แล้วนะ หมวดถัดมาเป็นหมวดของ การระงับสิ้นไปแห่งการค้ำประกันตั้งแต่หมวด698ถึงหมวด7ถึงมาตรา701นะครับอันเนี้ยผมจะเจอบ่อยมากเลยคือมาตรา700ซึ่งข้อสอบที่เพิ่งออกไปตอนสอบซ่อมนี้ก็เจอเหมือนกันคือเขาเขียนว่า ถ้าผู้ค้ำประกันมีหนี้ที่ต้องชำระณเวลามีกำหนดแน่นอนเนี่ยแล้วเจ้าหนี้ยอมผ่อนผันให้แก่ลูกหนี้เนี่ยผู้ค้ำประกันเนี่ยจะหลุดจากความผิดเลยนะ เว้นแต่ผู้ค้ำประกันจะตกลงในการผ่อนผันนั้น วรรค2ข้อตกลงที่ผู้ค้ำประกันทำไว้ล่วงหน้ากับเจ้าหนี้ว่าเป็นมีการผ่อนผันมีผลเป็นอันยินยอมเนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้ถือว่าโมฆะไป แต่ว่าคุณทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันให้กับนายเนี้ยแล้วค้ำประกันว่าต่อให้นายนี้มีการผ่อนผันกันคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยอันนี้ขัดต่อกฎหมายข้อนี้และทำไม่ได้ต่อให้มีนะ ซึ่งมันเคยมีกฎหมายมีข้อสอบแบบนี้ด้วยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ส่วนวรรค3เนี่ยของ700เนี่ยนะว่าแต่ถ้าผู้ค้ำประกันได้ตกลงในการผ่อนผันท่านว่าผู้ค้ำประกันหาได้หลุดพ้นไหมหมายความว่าถ้าเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาหลุดเลยแต่ถ้าเขาไปเซ็นยอมรับอ่ะ ธนาคารมาหลอกให้คุณเซ็นอ่ะเซ็นแบบค้ำประกันต่ออ่ะจากการผ่อนผันลูกหนี้เจ้าเนี้ยคุณเซ็นอ่ะเนี่ยคุณผิดคุณก็ต้องยอมรับต่อไปนะครับ แล้วก็ มาตรา701นะครับผู้ค้ำประกันขอชำระหนี้ตั้งแต่เมื่อถึงกำหนดชำระได้แต่ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระหนี้ผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้นจากความผิด นะครับอันนี้อธิบายก่อนข้อนี้โดนหลอกเหมือนกัน ในบรรดาข้อสอบตรงนี้นะ701เนี่ย ผมเจอข้อสอบเก่าๆย้อนไปนะประมาณ2ครั้งย้อนไปมา 4-5 ปี ข้อนี้ ถ้าคุณเจอ อาจารย์ถามว่า เป็นหนี้อยู่เป็นค้ำประกันอยู่ 500,000 แต่ไปจ่ายเขาแค่ 300,000 แล้วเจ้าหนี้ไม่รับ อันเนี้ยถือว่าคุณหลุดพ้นไหมไม่หลุดพ้นนะ เขาไม่สิทธิปฏิเสธเพราะว่าการค้ำประกันคือคุณต้องจ่ายเงินทั้งก้อน นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้โดนกันเยอะ ในข้อสอบที่ผมเห็นนะผมอาจจะตอบผิดบ่อยมากเพราะว่าถ้าคุณจะไปค้ำเขาเวลาคุณจะไปชำระหนี้สมมติว่างวดเนี้ยมัน 30,000 คุณก็ต้องจ่าย 30,000 หรือจะจ่าย 20,000 หมื่นนึงไม่ได้หรือถ้าคุณจะค้ำประกันทั้งก้อนบอกว่าทั้งก้อนเนี้ย 300,000 คุณไปจ่าย 150,000 200,000 เขาปฏิเสธไม่รับได้นะครับแล้วเขาก็ไม่ผิดด้วยเพราะว่าคุณไม่ได้ชำระหนี้ตามที่คุณค้ำประกันมันจะไปขัดกับข้อที่เขียนว่า 681 ว่าสัญญาค้ำประกันต้องระบุหนี้หรือสัญญาโดยชัดแจ้งผู้ค้ำประกันย่อมชำระ ผู้ค้ำย่อมรับผิดเฉพาะหนี้หรือสัญญาที่ระบุไว้หมายความว่าถ้าคุณบอกว่าคุณรับชำระหนี้ 300,000 คุณต้องคืนก็ 300,000 ฮะ แต่ถ้าปฏิเสธมันก็คือเขาก็ไม่ผิดอะไรครับเพราะว่าคุณต้องชำระหนี้คืนตามที่แจ้งใน681วรรค3นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตสอนแบบนี้แล้วกันเนาะสอนจากที่ตัวเองตกมาแล้วกัน เวลาที่คุณจะทำข้อสอบเนี่ยผมจะมีแพทเทิร์นง่ายๆเลยเกี่ยวกับ3กับเกี่ยวกับทั้งค้ำประกันเนาะจำนองและจำนำ ข้อแรกก่อนเลยคุณต้องไปหาก่อนนะว่าข้อแรกนะว่ามันถูกต้องตามหลักกฎหมายนะหรือยัง การค้ำประกันเกิดขึ้นหรือยังเช่น ถ้าการค้ำประกันอันเนี้ย มันไม่มีการทำหนังสือสัญญา ไม่มีการลงลายเซ็นของผู้ค้ำประกันเป็นอย่างน้อยตั้งแต่แรก อันเนี้ย คุณตัดเลย เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่คือวิธีทริคแรกก่อน พอคุณไล่มาแล้วว่าเฮ้ย มันมีการทำหนังสือค้ำประกันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ทีนี้คุณไปไล่ดูต่อว่าการที่เขาจะชำระ นะครับ ก่อนเขาจะชำระเนี่ยเขาทำได้ถูกต้องไหม นะครับ เนี่ยนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะก็ต้องมาดูต่อว่า เมื่อสัญญาค้ำประกันมันเกิดขึ้นถูกต้องแล้วนะครับเทคนิคต่อไปเนี่ยคุณต้องมานั่งดูแล้วว่า มันมีการทวงถามหรือมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยมีการเริ่มต้นกันถูกต้องไหม หมายความว่างี้ มาตรา686เนี่ยซึ่งในค้ำประกันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกแต่ข้อนี้เลยนะที่ผมเจอนะ686จะบอกว่าเมื่อลูกหนี้ผิดนัดให้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวผู้ค้ำประกันภายใน60วันนับแต่ลูกหนี้ผิดนัดนะ ไม่ว่ากรณีใดๆเจ้าหนี้เรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนหนังสือถึงผู้ค้ำประกันมิได้แต่ไม่ตัดสิทธิ์ให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อน1วัน วรรค2เนี่ยในกรณีที่มิได้มีการนำหนังสือบอกกล่าวตามข้อกำหนดในวรรค1ให้ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความผิดโดยดอกเบี้ยและสินไหมทดแทน ข้อนี้ผมจะต้องแจ้งก่อนนะว่า ถ้าไม่มีการบอกกล่าวภายใน60วันนะ ยังไงเนี่ย ผู้ค้ำประกันจะหลุด นะครับหมายความว่าต้องรับผิดอะไรละนะครับประมาณนี้ ซึ่งข้อนี้ต้องดูอย่างที่บอกว่าข้อแรกดูก่อนว่าหนังสือค้ำประกันถูกต้องไหมถูกต้องแล้วปุ๊บมาดูว่าเขาไล่เบี้ยกับการผิดนัดถูกต้องหรือเปล่าเช่นมีการแจ้งหนังสือหรือยัง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยข้อนี้ ถ้าอาจารย์ไม่ได้เขียนให้นะก็จะให้เราเขียนซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าอาจจะมีการทำหนังสือบอกกล่าวไปแล้วตามนั้น ถัดมาฮะ พอชำระหนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะมีผลยังไงเช่นถ้าเขาถามคำถามว่าสมมติว่า คุณจะไปไล่เบี้ยกับคนคนนี้ได้ไหมหรือใครจะเป็นคนรับผิดบ้างอันนี้ผมแจ้งแบบนี้ก่อนส่วนใหญ่มาตราที่ออก ผลหลังชำระหนี้เนี่ยที่ผมเจอบ่อยๆเลยคือ693วรรค1กับวรรค2แล้วก็694ซึ่ง693เนี่ยพูดถึงว่า ถ้าผู้ค้ำประกันได้ชำระหนี้แล้วเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ไล่เบี้ยมาเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง วรรค2คือถ้าผู้ค้ำประกัน จ่ายแล้วเนี่ยย่อมรับเข้าสิทธิ์ช่วงต่อของเจ้าหนี้ในบรรดาทั้งหมดที่เหนือลูกหนี้ด้วย อันเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้ค้ำนะคุณจ่ายแล้วคุณจะกลายเป็นเจ้าหนี้แทน ส่วน694เนี่ย หากข้อต่อสู้ ที่ผู้ค้ำประกันมีต่อเจ้าหนี้เนี่ยท่านว่าผู้ค้ำยังคงอาจยกข้อต่อสู้ทั้งหลายซึ่งลูกหนี้มีต่อเจ้าหนี้ขึ้นต่อสู้ได้ด้วยหมายความว่าในระหว่างที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ย ผู้ค้ำสามารถดูตัวเองเป็นลูกหนี้ได้ว่าการค้ำประกันมันเกิดขึ้นถูกต้องหรือเปล่า นะครับถ้าการค้ำประกันไม่เกิดขึ้นไม่ถูกต้องเช่นคุณ ยืมกันแต่ไม่มีหนังสือสัญญากู้ยืมเงินกันแล้วคุณโอนเงินให้ อ่ะไลน์เนี่ยถ้าคุณมีการขอกู้เงินกันแล้วคุณบอกว่าจะขอกู้แล้วอันนั้นโอนเงินไปเนี่ยมันใช้6650ได้นะแต่650ส่วนใหญ่ไม่ออกนะผมเจอย้อนหลังมา 4-5 ปีเนี่ยออกแค่ข้อเดียว นะครับแต่ว่าข้อนี้มันมีประเด็นว่าพอมันมีการโอนเงินเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันธนาคารแต่ไม่ได้มีการแจ้งอะไรใดๆนะครับว่ามีการกู้ยืมเงินกัน กลายเป็นคนที่มาค้ำเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยข้อนี้มันไม่เกิดขึ้นจริงนี่วะมันไม่มีสัญญาด้วยซ้ำเนี่ยฉันก็ไม่ต้องค้ำอะไรฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ประมาณนี้ถึงแม้ว่าคนที่ค้ำเนี่ยส่งไลน์ไปบอกนะว่าฉันจะค้ำให้แต่หนังสือสัญญาไม่ได้เกิดเลย นะครับประมาณนี้ที่เคยเจอนะ ทีนี้มาพูดถึง อีกมาตราหนึ่งเนาะที่ผมเจอนะแต่ไม่บ่อย มันเป็นมาตรา697เขียนว่าการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งของเจ้าหนี้เอง เป็นเหตุให้ผู้ค้ำประกันไม่อาจเข้ารับช่วงได้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนในสิทธิ์ก็ดีจำนองก็ดีนะจำนำก็ดีบุริมสิทธิ์ อันได้ให้ไว้แก่เจ้าหนี้แต่ก่อนหรือขณะทำสัญญาค้ำประกันเพื่อชำระหนี้นั้นท่านว่าผู้ค้ำประกันหลุดจากความผิดเพียงเท่าที่ตนเสียหายการนั้น ผมยกตัวอย่าง มันพูดถึงจำนองจำนำนะข้อนี้จะยากคือยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า คุณไปค้ำประกันแล้วกัน ปรากฏว่า A กับ B เนี่ย กู้กัน 500,000 B เอานาฬิกาเนี่ยไปค้ำแต่นาฬิกามันมีมูลค่าแค่100,000 เดียว ไอ้นั้นก็บอกไม่ได้ต้องหาคนมาค้ำเพิ่ม คนใน C เนี่ยก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะค้ำให้เพิ่มอีก 400,000 แล้วกันเนาะนาฬิกา100,000แล้วก็ เงินแล้วก็ค้ำให้อีก 400,000 ไม่ได้ค้ำเป็นเงินนะค้ำเป็นบุคคล คำถามคือในโจทย์ที่ผมเจอนะ ย้อนหลังคือสมมติว่า วันที่มีการชำระหนี้เนี่ยแล้วไอ้คนเนี้ยมันเอานาฬิกาที่จำนำเนี่ยไปขายเรียบร้อยแล้วไปขายแล้วนะหรือ ใน B เนี่ยมีการจ่ายเงินเนี่ย 100,000 บาทเนี่ยกลับไปให้แล้ว นะครับแต่ปรากฏว่านาฬิกาที่มีการยึดหน่วงไว้เนี่ยนะครับ ตอนส่งคืนเนี่ยปรากฏว่ามันมีรอย มี2แบบนะ นาฬิกาเนี่ยถูกยึดไปแล้วแล้วก็หรือมีการส่งคืนนะแต่มีรอยคำถามคือใน C เนี่ย ต้อง เสีย ค้ำประกันเนี่ยจ่ายทั้งหมดเนี่ย4เลยหรือ500,000ข้อเนี้ยมันเป็นการบอกนะด้วยความหมายทั้งหมดเนี่ยมันคืออย่างนี้ฮะ ถ้าของค้ำประกันนะ จำนองจำนำเนี่ยตัวนาฬิกาเนี่ยหายหรือชำรุดนะครับ คนที่ค้ำเนี่ย ไม่จำเป็นนะที่จะต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยเพราะไม่เกี่ยวกัน เพราะอย่างที่บอกว่าสุดท้ายมันจะกลับไปข้อนี้ครับกลับไปข้อที่เขียนว่าการค้ำประกันเนี่ยมันจะต้องมีการตกลงชัดเจนว่าคุณค้ำประกันหนี้หรือสัญญาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าอันเนี้ย มันค้ำประกัน 500,000 แต่นาฬิกาเนี่ยมันมียอดเหลือ100,000แล้วคุณทำหายไปอะหรือคุณทำเป็นรอยเท่ากับว่านายซีเนี่ยรับประกันนั่นจะค้ำประกันแค่ 400,000 หรือจำนวนที่เหลือเท่านั้นนะ ซึ่งข้อนี้ออกมาหลายแบบนะจะมีทั้งของค้ำประกันหายหรือของค้ำประกันชำรุด นะครับแต่สุดท้ายก็คือมันจะมาจบ ที่ตรงนี้ก็คือคุณจะรับแค่ 400,000 เท่านั้นเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวผมถามมาได้นะในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะลองจะเพิ่มเติมให้แล้วกันว่าข้อสอบประมาณไหนนะครับ ทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของผลหลังชำระหนี้แล้วเนี่ยอันถัดไปคือเรื่องของ การระงับไปแห่งหนี้การระงับไปแห่งการค้ำประกันก็คือหมวด698ถึง701ที่ผมเจอนะข้อสอบล่าสุดเลย บ่อยมากคือมาตรา700คือเขาเขียนว่าถ้าการชำระหนี้เนี่ยมีกำหนดที่แน่นอนนะครับแล้ว เจ้าหนี้เนี่ยไปผ่อนผันอันนี้ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นนะหลุดพ้นเลย แต่ในวรรค2ก็แต่ในวรรค3ก่อนนะพูดถึงวรรค3ก่อนแต่ถ้าผู้ค้ำประกันเนี่ยดันไปตกลงอ่ะก็คือเขาเรียกคุณไปอ่ะแล้วคุณไปเซ็นว่าที่ผ่อนผันเนี่ยฉันจะค้ำต่อให้ อันเนี้ยก็คือค้ำต่อนะก็คือค้ำประกันต่อทำอะไรไม่ได้ ส่วนวรรค2เนี่ยเป็นการพูดถึงว่าถ้าในสัญญามีการเขียนประมาณว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยจะรับผิดชอบหากมีการผ่อนผัน หรือยินยอมด้วยล่วงหน้าเขาเรียกว่าล่วงหน้า อันเนี้ยข้อกฎหมายถือว่าให้ใช้ไม่ได้ นะครับประมาณนี้ แล้วก็701นะ ข้อที่เขียนว่าผู้ค้ำประกันขอชำระหนี้ตั้งแต่เมื่อถึงกำหนดชำระถ้าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระผู้ค้ำประกันแบบหลุดพ้น จากความรับผิดอันนี้ก็ make sense ง่ายๆก็คืออย่างที่แจ้งว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากปวดหัวแล้วเดี๋ยวฉันไปไล่เบี้ยกับมันเองแล้วกันคุณก็เอาเงินทั้งก้อนเนี่ยไปคืนเขา นะไปให้ธนาคารก็ได้หรือว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็ได้แต่มันมีคำถามนี้ครับ ในข้อเนี้ย ที่ผมโดนบ่อยนะผิดบ่อยๆนะตอนทำข้อสอบเก่าๆเนี่ยคือ ถือว่า ใน A เนี่ยเป็นหนี้อยู่ 500,000 กับใน B นะใน C เนี่ยเอาเงินไปให้แค่ 200,000 แล้วใน C ปฏิเสธเนี่ยมาตกข้อนี้ไหมมันไม่ตกนะ เพราะว่าการที่คุณจะคืนเงินทั้งหมดทั้งก้อน มันต้องทั้งก้อนนะไม่ใช่ว่าคืนเฉพาะบางส่วนแล้วจะหลุดพ้นตัวที่เขาปฏิเสธ ข้อนี้จะผมโดนหลอกบ่อยมาก ถ้าเกิดเจอคำถามแบบนี้นะถามว่าเฮ้ย อยู่ๆผู้ค้ำมาเอาเงินไปให้แต่ไม่เต็มจำนวนอ่ะ ถือว่าหลุดพ้นไหมไม่หลุดนะ ถ้าเขาเอา เงินไปคืนทั้ง 500,000 บาททั้งก้อนอ่ะแล้วเขาปฏิเสธอันนี้หลุด แต่ถ้าเป็นบางส่วนเมื่อไหร่เนี่ยไม่หลุด นะครับอ่ะอันนี้ก็ขอจบในส่วน part ของตัวค้ำประกันก่อนเดี๋ยววิดีโอที่2เนี่ยผมจะพูดถึงตัวของส่วนจำนองเนาะยังไงเดี๋ยวติดตามกันที่คลิปถัดไปครับ